ผู้คุมกฎแฉเอง วิกฤต Sde Teiman เมื่อนายพลหญิงสิ้นศรัทธา สวัสดีครับชาวไทยมิธแอดครับ วันนี้เรามีเรื่องจริงที่มันพีคยิ่งกว่าหนัง เมื่อระบบกำลังกินระบบและผู้คุมกฎถูกจับในข้อหาพยายามรักษากฎหมาย เรากำลังพูดถึงพลตรีหญิงยิฟัตโทเมอร์เยรูชลูมี เธอคืออัยการทหารสูงสุดของอิสราเอล แต่ตอนนี้เธอถูกจับกุมครับทำไมล่ะ เรื่องมันเริ่มที่ Sde Teiman ค่ายกักกันที่ทหารอิสราเอลเองให้การว่ามันคือค่ายทรมานที่มีการทรมานนักโทษเพื่อความบันเทิง และที่เลวร้ายที่สุดคือการละเมิดทางเพศอย่างรุนแรง พอเธอในฐานะผู้คุมกฎพยายามทำหน้าที่สั่งจับทหารที่ทำผิดกลับเกิดเรื่องบ้าขึ้นครับ รัฐมนตรีและสสฝ่ายขวาจัดนำม็อบบุกฐานทัพและศาลทหารเพื่อขัดขวางการจับกุม นี่คือการเมืองตีนลูบหน้า ระบบยุติธรรมกองทัพเมื่อถูกอิทธิพลมืดขัดขวาง เธอจึงตัดสินใจอัดวินิบาตกรรมอาชีพตัวเอง เธออนุมัติให้ปล่อยคลิปหลักฐานนั้นแชร์สู่สาธารณะเพื่อสู้กับโฆษณาชวนเชื่อเท็จที่รัฐบาลของเธอเองกำลังปั่น แต่เกมพลิกครับชาวไทยมิธรัฐบาลไม่สนอาชญากรในคลิปแต่ล่าผู้แฉ เธอถูกจับและถูกโจมตีด้วยวิธีสกปรกทันที ปั่นข่าวว่าเธอจัดฉากการหายตัวไป เล่นบทผู้หญิงใช้อารมณ์ เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของเธอ และนี่คือจุดตายครับ อิสราเอลรอดจากศาลโลก ICC มาตลอด เพราะอ้างว่าเรามีระบบยุติธรรมอิสระ การที่รัฐบาลจับกุมหัวหน้าระบบยุติธรรมของตัวเอง ก็คือการที่พวกเขายิงปืนใส่เกราะของตัวเอง และยื่นหลักฐานให้ศาลโลกว่าระบบภายในมันเจ๊งแล้ว นี่แค่เสี้ยวเดียวครับชาวไทยมิธใครอยากรู้ว่ามันพังพินาศขนาดไหน และอนาคตของอิสราเอลจะเป็นอย่างไร ตามไปดูบทวิเคราะห์ฉบับเต็มของแอดได้ที่ช่องแดงของไทยมิธครับ